สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย ไปไส
สบายดีป้าลุงกินส้ม
ฮะ มื้อนี้มาหลิ้นนำแสบน้อย ใส่เบิ่งในแจ่วนะ แจ่วรสดี มื้อนี้มาหลิ้นนำแสบน้อย มาบ่เห็นแสบน้อยซ้ำ แสบน้อยไปไสซ้ำป้าลุงเอ้ย ปะ ฝนก็ตกรินแล้วนี่ ย่างก่อน เพิ่นมาแล้วบ่เนาะ เฮามาน่ะทันปั๊บ เพิ่นย่างลงอันนั้นเลย ย่างลงไปหาหน่อไม้ ไปหาเห็ด สิไปเบิ่งต้อนยายป้าลุงเอ้ย เด้ เพิ่นอยู่ในต้อนนั้น เด้ อยู่ในต้อนนะ มาแล้วบ่จัก ไปย่างๆ ไว้ สิไปเบิ่งยามต้อนป้าลุงเอ้ยครับ ยายว่าได้โพโทบรินนำน้องมอสเมื่อคืนนี่ ได้ปลาเป็นหาบแล้ววะ ปลาซิว ได้ปลาซิวเป็นหาบ เฮ็ดปลาแดกไว้อยู่ป้าลุงเอ้ย ส่ำสิเลือกคันปลาซิวนะ
ก็มัดไว้จ้ะ
ฮะ มัดไว้เนาะ
เออเนี่ย
ฮะ
มัดไว้
จัก
ตัวน้อยแท้
เบิ่งเขายายเลย
งัว
ม่วน
ฮะ 5,000 ส่ำนี้แหละ พอขายสิตาย
ส่ำนี้
มันซื้อรูป
ผู้ซื้อ รูปแรกผู้อัน โอ้ น้องลายน้ำลายเนาะ แสบน้อยส่ำสิลิ้น
ซื้อดาวเป็นเดือนให้เนาะ บ่ลุก
ส่ำสิลิ้นแสบน้อย โอ้ น้ำหนอง โอ้ ข้าวเจ้าเรานี่งามเนาะ อันนี้บ่แม่นข้าวเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ไฮ่เทิงนี่บ่แม่นข้าวเจ้า พูนทางบุญข้าวเจ้าตั้งแต่ไฮ่กกตาลลง เอ้ย งามเลยข้าวเรานะ งามบ่
ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว ของน้องเวิร์กนะ ของสาวเวิร์ก เพิ่นบ่ได้เรียกงัวหมดนะสาวเวิร์ก พอน้องมอสก็มาเลย เอาว่าสิมากี่ซี่มื้อนี้ บ่ได้ไปซ้ำบ่ ฝนตก งามได้เบิ่งแหน่พู้น ตะกี้น่ะบ่ลองต้องแต่งงามได้ข้าวปีนี้ โอ้
งามเลย
งามเนาะ
เราบ่งาม
ข้าวเจ้าเพิ่นแฮงคัก
บอกว่าเขาเราบ่งาม มันก็งามเลย
งามนะ งามส่ำนี้แหละ พวกเฮายังขี้ร้ายแค่นั้นนะ พวกเฮาบ่เทียบเลย <laughs> แม่นบ่
เจ้าบ่เอาปูไปหว่านให้
เออ เพียงกันได้ของเรานะ
เราบ่ได้ดำทางเลยเนาะ
ดำที่เส้นเดียวกันของเฮาแล้ว สังเกตเบิ่งข้าวเจ้าเรา ว่าอยู่เราส่วน เราให้น้องมอสเอาอันข้าวเหนียวมาแลกเอาข้าวเจ้าเราไปกินนี่ สงสัยข้าวเจ้าเพิ่นงาม สังเกต ก็ข้าวเจ้านี่สิเป็นไฮ่เทิงนี่ข้าวเหนียว ไฮ่ลุ่มข้าวเจ้า 4 ไฮ่เพิ่นใส่หลายเด้ปีนี้ เพิ่นใส่ 7-8 ไฮ่ บ่จักข้าวเจ้าเพิ่นนี่ ใส่ข้าวเจ้าหลายปีนี้
ยังบ่พอกินเนาะ
เออ เน้นข้าวเจ้า
มาเปลี่ยนเอาได้
ฮะ
มาเปลี่ยนเอาข้าวเจ้า
มาเปลี่ยนข้าวเจ้าแล้วนี่ เออ ออกฮวงแล้วของเราเนาะ เริ่มออกแล้ว
จะบ่ทัน มาก่อน
<laughs>
ก่อน งามหลาย
โอ้ย ลอยแขน งาม ข้าวเจ้านะงาม
อยู่เพียง
เพียง เพียงแล้วนี่นะ เพิ่น โอ้ ใส่จักตาวะ หลาย หลายไฮ่เติบแล้วนี่เนาะ มีแต่ข้าวเจ้า โอ้ จนเฮากกข้อ ไฮ่กกข้อ งามอยู่ข้าว งามกว่าของน้องมอสนี่ บ่จักของน้องมอสบ่ได้หว่านปุ๋ยซ้ำเลย จักมาจักมื้อก็เฮ็ดเวียกใหม่ก็บ่ได้มาซ้ำหว่านปุ๋ยกะ บ่จักงามปานใดทางนี้ ฝนมาแล้วบ่ลงเอ้ย บ่อยากลงมาหว่านปุ๋ยกะ เฮ็ดเวียกใหม่ออกไฮ่ออกนาไปแล้วซะ ฝนตกก็บ่ได้มาซะ เพราะว่า เออ เรามาเกี่ยวหญ้านี่เนาะ เกี่ยวหญ้าไปให้งัวเรา ว้า ทางลุ่มก็งามเด้ ข้าวเจ้าบ่จักอันนี้ ข้าวเจ้านี่นะ อันนี้ก็แม่น ไฮ่ลุ่มนั่นก็แม่นข้าวเจ้า พวกข้าวเหนียวเนี่ยบ่อยากงามปานใด นี่แหละไฮ่นี่แหละ ข้อยหลุดข้อยดำผู้เดียวสุดก่อนนะ ที่แม่น้องมอสเว้าเด้ไฮ่นี่ นี่ไฮ่ลุ่มนี่ เออ ไฮ่นี่แหละนี่ ไฮ่นี่ เออ ดำผู้เดียว คราวเดียว ไฮ่นี่นะ ยายจั่งว่าดำนาไวเพิ่นว่า ฮอดนี่ข้าวเจ้า ก็ห่างอยู่
เบบี้อยู่แล้วจ้ะ
<laughs>
ห่างอีหลี
บ่อยากงามมาทางลุ่มมันนั่ง
เออ ต้มเราว่าบ่งามเลย
บ่งาม งาม อันงามแต่เทิง งามแต่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าน่ะงาม เรามาหาหน่อไม้บ่เนาะ มาก็ย่างลงแล้ว เห็นแต่ย่างฮอดพู้น เฮาก็มา ย่างฮอดนี่แหละ มันก็กว่านี้อีกดอก งามแต่เทิงข้าวเจ้างาม พวกน้องมอสก็สิกว่านี้อีกเนาะ มันบ่มีหญ้าเนาะของเฮานะ มันบ่มีหญ้า อันนี้มันบ่อยากงามเลย บ่ผ่านว่ะ พ่อน้องมอสว่า ผ่านคือเก่าหั้นแหล้ว
บ่งามเลย
บ่งาม บ่งาม เท่าตรงน้ำนี่บ่อยากงาม หญ้ามันหลาย พวกเบิ่งแหน่หญ้านะ หญ้าหลายแฮงอีหลี มันบ่ขึ้นติ ได้หลายบ่แซ่บปลานะ ไปเบิ่งปลาไว้ยัง ปลาบ่ลง ก็ฝนก็ตกอยู่หว่างสิแจ้งนี่ พ่อน้องมอสเกี่ยวหญ้าไปให้งัว เกี่ยวหญ้าบ่ เกี่ยวหญ้าให้งัว โอ้ย ร้องเพลงม่วนจะได้แซ่บเอ้ย กี่มาเลาะแทงปลาตะกี้ โอ้ หลายเลยปลาแถวนี้ คอหน่อย นี่แหละ หล่อแท้ นั่น ย่องมาหล่อเฮ้อว่ะ เสือแดงสองอัน คนไปแล้วว่ะ ผู้ฮอดผู้แล้วว่ะ
เดินไปลูกไปลูก
เดี๋ยวไปดิไปลูกเร็ว เออ สายของเจ้าน่ะ มาเบิ่ง จับให้อ้ายเบิ่งดู จะได้หยัง จะมาแต่ไส
เย้ มาสปู
ถืออีหยัง
ถือวีเนาะ
วี ใส่ศพปูนะ ใส่เบิ่งใหม่ดู ผู้เห็น
นี่ นี่
ศพปู โอ้ย
ดูมาแสบ
มาทาน มาทานหน่อไม้ มันบ่ลงบ่ใหญ่ เป็นจั่งใด
บ่ลง มันหัวฝนตกมันบ่ลงเด้
เออ
ว่าจะเที่ยวอยู่มื้อวาน
ว่านี่ได้ กุ้งลงนี่กุ้ง ปลาดุกลายเลยแถวหลุมเนี่ย ปลาดุกน้อย เออ ปะปะ ขึ้น แกงหน่อไม้ กำลังว่าสิเมือแล้วว่ะ ลงมาถ่ายคลิปเบิ่งอันนี้ยายก่อนว่ะ มาไปเห็นจ้ะ
สิเมืออะไร
สิเมือแล้ว โอ้ ผักแว่นงามเนาะ ผักแว่นน่ะงามอีหลี
เออ งามได้ผักแว่น คือสิเมือไวมาแต่เฮิงแล้ว
มาตั้งแต่จะย่างลงพุ้นนะยาย โอ้ เฮิงอยู่จ้ะวะ
เฮิงเติบแล้ว เฮิงมากขึ้นมา
นี่นะจนเมื่อยยายวะ ไปไปขึ้นขึ้น แมงมุม เมื่อแล้วบัดนี้ เอ้า ย่างขึ้นมาแล้วก็ย่างขึ้นมา <laughs> มีน้ำห้วยน้ำลายบ่ น้ำพอดีอาบยายวะ
ออกแล้วบ่ เขามันโตยังเนาะ
ยังเขามันทันออกซ้ำนะ
ยายลักมองอยู่แล้วตัวอะไร
ฮะ
ยายลักมองเนาะ
มันหากะยายลักมอง เท่านี้แหละ มันก็งามเด้ของเขาปลาเล่นนี่ก็บ่จะงามไปเนาะ นี่เห็ดฮอดนะ เห็ดบ่หลายปานใด
น่าสิให้
โอ้ สิบไฮ่หลายเติบไปยายนี่ บ่แม่น 20 30 สอบบ่จักนี่ <laughs> ก็แนวไหนตอนนั้นว่าซั่น เอาก็เฮ็ดเบิดก็ 60 สอบ ก็เฮ็ดเบิดซ้ำนี่ก็ 30
ถ้าได้ 10 สอบ ไม่ทราบสอบเอาไปโลดเด้อ
ฮะ เขาว่าคันเช่าหาสอบแม่
เอาโลด
คันเช่าหาสอบนี่เจ้าใช้คอยเบิดบ่ จื่อไว้ไปลุงไง เป็นพยานอย่างก่อน มาค้ามใช่ คุณบอกกกถึงผม
หน้า โยวัด
ฮะ
หน้า10ไห่เห็ดนี่ ถ้าได้เศร้าหาสอบเจ้าโลด15สอบเพราะว่า10สอบ
เฮ้ยจื่อไว้จื่อไว้เอาเห็นมาพนันเอาแค่นี้นะ ยายว่าหน้าซิมไห้ตัวที่เขตนี่ขึ้นไป นี่ ที่เขตนี่ขึ้นไปนี่ ซิมไห้นี่เขาได้เช่าหาสอบเลยยายเสียให้15สอบยายเช่า10สอบ ได้ยายเอ้ย <laughs> เอาแสบเนาะ ไปพ่อขึ้นเข่งโซรถให้แน่ มันยานแห้งโอ้ยทางเปื้อน ว่าเกี่ยวจะบ่มาได้ทางมันเปื้อนแห้งอีหลี เออเขา เปื้อน จนมาบ่อยากได้เปื้อน ทางมันเปื้อนเปื้อนแห้งอีหลี เออ ถ้าบอกคลิปหน้าบ่ลงไง โอ้เขาเวงามปีนี้